สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะมาแชร์วิธีการในการ run เลขหน้าเอกสารแบบอัตโนมัติตามจำนวนหน้าที่เรามี เป็นยังไงมาดูกันเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ เอกสารที่ยังไม่ได้มีการเซตอะไรใด ๆ ไว้เลย เป็นข้อมูลเปล่าๆที่เราทำงานไว้ ลองมา Ctrl P ดูข้อมูลนะคะ ก็คือ Print Preview ดูนั่นเองนะว่าเอกสารมันจะออกมาเป็นยังไง กด Ctrl P ได้เลย นี่เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าเอกสารมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือหน้าแรกนะคะ หัวนะคะไม่ได้ใส่ตัวเลขและ number ใด ๆ ไว้ แล้วก็มาดูตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงอ่าเรียกว่าอะไรคะ หัวของคอลัมน์นะคะ นี่พอเป็นชีตสองมันก็จะไม่มีละเลข number อะไรใด ๆ ก็ไม่มีนะคะนี่เห็นไหมอันนี้คือเอกสารแบบที่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะ มาดูอีกชีตหนึ่งชีตสองตัวนี้เป็นเอกสารเหมือนกันเลย หน้าตาแบบนี้นะคะ ข้อมูลแบบนี้ทั่วๆไปเหมือนกันเลย แต่ว่าหนิงมีการเซตตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะอ่ะมาลอง Ctrl P ไปดู นี่ มันจะมีขึ้นว่าหนึ่ง of ยี่สิบสี่ เห็นไหมคะ มันหมายถึงว่าอันนี้คือหน้าหนึ่งของทั้งหมด ยี่สิบสี่ หน้านะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหัวของคอลัมน์ไว้ รอดูอ่ะ คลิกไปดูชีตสองเห็นไหม มันก็จะเป็นสอง of ยี่สิบสี่ แล้วก็ข้างบนก็จะมีหัว นี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปริ้นก็ปริ้นได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องมานั่งนับหรอกว่าเอกสารมันมีอยู่ทั้งหมดแบบกี่แผ่นจริง ๆ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มัน run ให้แล้ว เราจะรู้ได้เลยว่าเอกสารเรามีกี่แผ่น อันนี้เป็นแผ่นที่เท่าไหร่นะ อันนี้คือวิธีการในการใช้งาน เรามาดูการทำดีกว่าว่าทำยังไงนะมีกลับไปที่ชีตหนึ่งชีตนี้จะเป็นชีตที่เรายังไม่ได้เซตอะไรไว้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเซตนะ ให้ทุกคนมาที่ Page Layout จากนั้นมาตรง Print Title ตรงนี้ คลิกไปทีหนึ่ง เราจะเริ่มต้นจากการสร้างตรงนี้นะคะ เริ่มต้นจากการสร้างหัวคอลัมน์ก่อน ให้มาสร้างที่ตรงนี้นะคะ row to repeat and top ตรงนี้นะ ก็คือให้มัน repeat นะคะ ตรงแถวข้างบนสุดทุกครั้งที่มีการ print คลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะคะ ง่ายๆเลยนะ จากนั้นเนี่ยเอาเมาส์มาวาง นี่คลุมให้มันวิ่งวิ่งแบบเนี้ยที่แถวนี้นะคะ จากนั้นกดโอเคไป อ่ะ มารอดูนะ อ่ะ Ctrl P ดูก่อน นี่ หัวมาละนะคะ หัวกระดาษมาแล้ว เห็นไหมอ่า ได้หัวกระดาษแล้วนะคะ อ่ะ กลับไป ทีนี้เราจะทำการใส่เลขหน้า เหมือนเดิมค่ะ มาที่ Page Layout นี้เหมือนเดิม แล้วก็มาตรง Print Title ตรงนี้ ไปที่ตรงนี้ค่ะ Head นี่ Header or Footer ตรงนี้เลยอ่ะจากนั้นเราต้องการที่จะใส่เองนะ ให้เลือกตรงนี้ค่ะ จะใส่ไว้ข้างบนหัวกระดาษหรือข้างล่างก็ได้นะ ถ้าหนิงใส่บนหัวหนิงก็เลือกตรงนี้ จากนั้นมันจะมีตรงนี้นะคะว่าจะใส่ไว้ฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ ใส่ไว้ตรงกลางกระดาษ หรือจะใส่ไว้ตรงฝั่งขวาสุดของกระดาษแบบนี้ก็ได้นะหนิงจะใส่ขวาสุดนะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้วิธีการใส่แบบนี้เลยนะคะ สามารถนี่ and ใส่ and เข้าไป นี่ เปิด เปิดตรงเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นเหมือนวงเล็บแต่มันจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะคะเพจจากนั้นปิดไว้นะ เมื่อสักครู่นะ จะเห็นว่าหนิงใส่คำว่า of เราสามารถเปลี่ยนเป็นเป็นภาษาไทยของเราได้นะคำใช้คำว่าของก็ได้ นั่นหมายถึงว่านะหน้าที่เท่าไหร่นะคะ ของทั้งหมดกี่หน้าแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะใส่ slash แบบนี้ก็ได้นะคะอ่านี่ลองใส่ที่แบบเป็นเป็น slash ลองดูนะ แบบนี้นะ จากนั้นใส่ and เข้าไป จากนั้นก็จะใส่ and เข้าไปอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เปิดเหมือนเดิมค่ะ เปิดเหมือนตัวที่เป็นวงเล็บอะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เห็นไหมมันกระพริบกระพริบอยู่นะ แล้วก็ใส่คำว่าเพจเหมือนเดิม แต่เพจตัวข้างหลังให้ใส่ s ด้วยนะคะ เพราะความหมายมันคือเพจคือหน้าของทั้งหมดเลยนะ คือหน้าของทั้งหมดเลย จากนั้นปิดแบบนี้เลยนะคะ กดโอเคไป โอเคอีกทีหนึ่งนะอ่ะ มา Ctrl P ดู นี่เห็นไหม มันก็จะขึ้นแล้วเป็นหนึ่งทับยี่สิบสี่ สองทับยี่สิบสี่ เห็นไหมคะ นี่ ง่ายๆเลยนะคะ วิธีการในการใส่เลขหน้าแบบอัตโนมัติตามจำนวนชีตเอกสารที่เรามี โดยที่เราไม่ต้องมานั่งนับเองว่าทั้งหมดมันมีอยู่กี่ชีตอยู่กี่หน้านะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะหนิงแชร์ไว้เท่านี้นะคะ มารอดูกันเนาะว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรมาแชร์อีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ